การกักตุนสินค้านะครับ แต่กลุ่มคนที่น่าเป็นห่วง อย่างผู้สูงอายุคนพิการเขาอาจจะซื้อสินค้ากันไม่ทัน มีตัวอย่างที่ประเทศออสเตรเลียครับ น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้หลาย ๆ ประเทศนำไปปรับใช้ ภาคธุรกิจเขาจับมือกันเพื่อจะช่วยเหลือคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะ ติดตามเรื่องนี้กับคุณ Jiraporn Khumphaphan ครับ
เช้านี้หน้า Woolworths ค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา หกโมงห้าสิบแปดนาที Woolworths ใกล้เปิดแล้วนะคะเอ่อ ตอนนี้ก็มีคนต่อคิวกันพอสมควรนะคะ เป็นผู้สูงอายุ และก็ผู้พิการค่ะ เราสามารถเก็บภาพได้แค่ข้างนอกนะคะ เพราะว่าข้างในจะมีเจ้าหน้าที่ตรวจบัตรอยู่ค่ะ คิวกันตั้งแต่ก่อนเจ็ดโมงเช้า
คนไทยในประเทศออสเตรเลียรายงานว่าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์
ค่ะ
เจ็ดโมงถึงแปดโมงเช้า คือช่วงเวลาพิเศษของผู้สูงอายุ
คิวกันตั้งแต่ก่อนเจ็ดโมงเช้า
และคนพิการ พวกเขาจะได้ซื้อสินค้าภายในซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนใคร
ค่ะ
เป็นนโยบายของภาคธุรกิจที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาจากปัญหาการกักตุนสินค้า
บรรยากาศภายในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ
ทำให้กลุ่มคนเปราะบางแทบไม่มีโอกาสเข้าถึงบริการเหมือนคนปกติ
แล้วก็ล่าสุดนะคะ สัปดาห์นี้ซูเปอร์มาร์เก็ตรายใหญ่ของประเทศออสเตรเลียนะคะ เช่น Woolworths แล้วก็ Coles นะคะเอ่อออกนโยบายเอื้อผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้พิการค่ะ เปิดช่วงเวลาพิเศษตอนช่วง เจ็ดโมงถึง แปดโมงเช้า ให้แก่กลุ่มนี้สามารถเข้าไปซื้อ ของในซูเปอร์มาร์เก็ตได้ก่อนค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นไอเดียที่ดีมากๆเลยค่ะ
หลังการติดเชื้อโควิด สิบเก้า จากคนสู่คน มียอดผู้ติดเชื้อ หกร้อย กว่าคน ทำให้รัฐบาลออสเตรเลียเพิ่งประกาศปิดเมืองไปในวันนี้ ห้ามชาวต่างชาติเดินทางเข้าประเทศ ทำให้ประชาชนมีการกักตุนสินค้ามากขึ้น
กระป๋องนะคะ ก็
ซูเปอร์มาร์เก็ตต้องจำกัดจำนวนการซื้อสินค้าในแต่ละชนิด ไม่เกิน สอง แพ็คต่อคน
ซึ่งของใช้ที่ คนออสเตรเลียตุนนะคะ ก็คือกระดาษทิชชู่ค่ะ เป็นของล้ำค่าแล้วก็หายากมากนะตอนนี้ ส่วนเจลล้างมือก็เช่นเดียวกันหายากเหมือนกัน ส่วนของกินนะคะ คนที่นี่จะชอบเอ่อซื้อพาสต้า อาหารกระป๋อง อาหารแช่แข็งไว้ค่ะ ทำให้ซูเปอร์มาร์เก็ตมีกฎออกมานะคะ จำกัดจำกัดจำนวนในการซื้อสินค้าพวกนี้ต่อคนค่ะ
ขณะที่โรงเรียนและสถานศึกษายังเปิดเป็นปกติ เพราะตามมาตรการด้านสาธารณสุขของออสเตรเลีย เห็นว่าควรเปิดโรงเรียนต่อ เพราะหวั่นกลัวสูญเสียบุคลากรทางการแพทย์ถึงร้อยละสามสิบ จากความจำเป็นที่พวกเขาต้องอยู่บ้านเพื่อดูแลลูกๆ พร้อมกับห้ามชุมนุมในอาคารเกิน หนึ่งร้อย คน และห้ามจัดกิจกรรมนอกอาคารเกิน ห้าร้อย คนอีกด้วย
คิวกันตั้งแต่
Jiraporn Khumphaphan ไทย
ก่อนเจ็ดโมงเช้าค่ะ
พีบี เอส รายงาน
สถานที่ที่เข้าข่ายสุ่มเสี่ยงต่อการแพร่ระบาด